ค่ะนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กเลิกงานแล้วค่ะ ได้ทานผลไม้ยามเย็นเลย กุ๊กกิ๊กขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะนะคะกราบ กราบนี่แตงโมหวานๆนะคะ กล้วยหวานๆค่ะนะคะกราบขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้หวานๆจากคุณแม่พรนะคะกราบขอบพระคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะแม่นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่ได้สมดังปรารถนาขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ดูตัดผมเองค่ะแม่ดูดูดูให้แม่ดูก่อน <laughs> ปล่อย
ตัดผม
ตัดผมเองค่ะแม่ ไหนดู ให้ยายพรดูก่อน <laughs> ผมเองนะคะนักเลงพอค่ะแม่ <laughs> ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าขอบคุณพ่อคิดนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหน
ตัดผมเดี๋ยวพ่อจะมาพรุ่งนี้ตัดผมตาตัดผมให้โอ้ตายหา
ก็ขอให้คุณ คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ที่มาตัดอะไรใครพาทำ
<laughs> กราบขอบพระคุณแม่พรมากๆนะคะสำหรับ
รู้มันยาวง่ายกว่าเองไป
ผลไม้วันนี้ก็จะมีคุณแม่ยาลินเนาะนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านให้ตั้งแต่เช้ากุ๊กกิ๊กทานผลไม้ไปตั้งแต่เช้าก่อนทำงานนะคะ ขอบคุณออเดอร์จากคุณแม่ยาลินนะคะ ขอบคุณคุณแม่พรนะคะ ที่เมตตาปิดร้านนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้ค่ะนะคะ ขอให้คุณแม่พรมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คุณแม่คะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้คุณแม่ได้สมดังปรารถนานะคะ เงินไหลกองทองไหลมาค่ะแม่นะคะ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกล เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะแม่คะคุณแม่ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าค่ะกุทอทอขันจ้าก่อนละ จ้า <laughs> จ้านะคะ หนาวแล้วนะคะ แม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะท็อปขอบคุณค่ะยังขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ จ้าจ้า <laughs> ค่ะขอบคุณครับขอบคุณนะคะ แม่จ๋าขอบคุณแม่ที่เมตตาที่เอ็นดูนะคะครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กเรื่อยมานะคะ แม่พรจ๋าขอบคุณแม่ที่รักที่เมตตานะคะ ขอให้แม่เฮงเฮงปังปังรวยรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองนะคะ เหลือกินเหลือใช้นะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ แม่พรจ๋านะคะ ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงค่ะนะคะ คุณแม่คะ บุญกุศลที่คุณแม่ทำมาก็ขอให้ย้อนกลับไปหาคุณแม่และครอบครัวนะคะนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้หลังเลิกงานนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กค่ะ ขอบคุณคุณแม่ญารินที่เมตตาผลไม้ก่อนทำงานให้กับน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ แม่จ๋าขอบคุณคุณแม่พรที่เมตตาหลังเลิกงานนะคะ แม่ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยรวยธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะนะคะ คุณแม่คะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ สวัสดี วัน วันคริสต์มาสอีสใช่ไหมเนาะแม่ <laughs> ขอบคุณนะคะแม่คะขอบคุณแม่มากๆนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตจบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาออเดอร์ผลไม้นะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะ คุณแม่คะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะแม่จ๋า